ได้เวลามาปล่อยพลังในโลกแห่งการเรียนรู้ ไปกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on ที วี ช่วง OPEN HOUSE วันนี้ พี่เบลจอมสตรองจะพาไปเปิดโลกของวิศวกรรมศาสตร์ กันที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น เอ๊ะแล้วอย่างนี้พี่เบลต้องพูดภาษาญี่ปุ่นกับเขาด้วยหรือเปล่านะ ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้อง ๆ ทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง OPEN HOUSE on Air อยู่กับพี่เบลธนกิจคนเดิมเลยนะครับ และวันนี้นะครับพี่เบลขอพาน้อง ๆ มาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะฮะแห่งนี้ โอ้โห ต้องบอกว่านะครับสถาบันแห่งนี้นะครับมีอุปกรณ์การเรียนการสอนเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันเลยนะครับ โดยเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ และวันนี้นะครับพี่เบลขออาสาพาน้องๆนะฮะไปทัวร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับว่าจะมีการเรียนการสอนอย่างไรกันบ้าง และจะสนุกแค่ไหนตามพี่เบลมาเลยครับ ไปเลย เอาละครับน้องๆครับและตอนนี้นะครับพี่เบลก็อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเลอเกียรติวงศาพิกุลนะครับท่านเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ถามคำถามแรกกันเลยนะครับถามเกี่ยวกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ของสถาบันแห่งนี้ครับมีความก้าวหน้าในด้านใดบ้างครับอาจารย์
คือเราค่อนข้างโชคดีนะครับ เพราะว่าเราชื่อสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
อืม ครับ
นะครับ ทางญี่ปุ่นเขาก็ชอบใจเรามากที่เราตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
หลายๆอย่างที่เรามองเห็นรอบๆตัวเราเนี่ยเป็นของที่บริษัทญี่ปุ่นให้เรามา
อ๋อคือเครื่องจักรบริเวณด้านหลัง
บริจาคให้เรามา ครับ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากนี้ในการการเรียนการสอนเยอะเลยครับ
ครับผมแน่นอนครับอาจารย์ครับสถาบันแห่งนี้นะครับชื่อสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นอยากถามอาจารย์ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นในมิติใดและรูปแบบใดบ้างครับ
คือเหตุที่ชื่อไทยญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เจ้าของเราคือสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
ครับ
อยากจะตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้แก่เอกให้แก่เยาวชนของเรานะครับก็เลยตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นมาเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
อืม ครับ
นะครับผู้ก่อตั้งเราเนี่ยก็ได้มองเห็นว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างของญี่ปุ่นที่ที่ที่น่าใช้หรือว่าน่าน่าน่าเอามาใช้ทำประโยชน์ให้ประเทศไทย
อืม ครับ
เป็นต้นว่าความปรัชญาที่เราเรียกว่าโมโนซึกุริ
อืม
นะครับคือปรัชญาการทำสิ่งของไม่ใช่เฉพาะเรียนเฉพาะทฤษฎีอย่างเดียว
อืม
นะครับเราเรียนการนำไปใช้การทำของจริงพยายามที่จะซึมซาบไอ้ความปรัชญาพวกนี้เข้าไปในทุกๆหลายวิชาด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเออเข้าท่าดีนะถ้าเราจะให้นักศึกษาเราทุกคนเนี่ยอย่างน้อยต้องมีความรู้ทางภาษาญี่ปุ่น
ครับ อ๋อครับ ครับ อ่า
นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราเนี่ยทุกคนทุกคนนะฮะไม่แม้แต่ในคณะวิศวะเองต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพียงพอที่จะ
ครับ
สื่อสารกับคนญี่ปุ่นได้
อืม
บริษัทญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยนี่เยอะมาก
อ่า
แต่ยังหา มหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาที่ เน้นไปทางนี้เพื่อเพื่อจับเป้าหมายของกลุ่มลูกค้าทางนี้เนี่ยไม่มาก
ครับ มาพูดถึงหลักสูตรกันบ้างครับอาจารย์หลักสูตรการเรียนการสอนของคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งนี้นะฮะมีการเรียนการสอนแบบไหนบ้างครับ
เราตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดหกหลักสูตรนะครับเราเริ่มต้นที่วิศวกรรมยานยนต์เมื่อครั้งแรกสุดนะครับสองปีถัดมาเราเพิ่มอีกสองหลักสูตรคือวิศวกรรมการผลิตแล้วก็วิศวกรรมคอมพิวเตอร์
โอ้ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อสักปีสองปีให้ผ่านมานี้เราเพิ่มอีกสองหลักสูตรคือวิศวกรรมอุตสาหการ
ครับ
นะครับแล้วก็วิศวกรรมไฟฟ้าครับ
อื
ส่วนหลักสูตรที่หกเนี่ยเป็นหลักสูตรปริญญาโททางเทคโนโลยีวิศวกรรมครับ
ม โอ้โหพูดไปสักขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าน้องๆที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยอยากจะเรียนต่อที่นี่แน่นอนน้องๆมีช่องทางในการศึกษาต่อที่นี่ได้อย่างไรครับ
มีมีหลายทางเลยครับเราเรามีการรับอย่างเช่นว่าผ่านโควต้าของโรงเรียน
อืม
นะครับมีการรับโดยการสอบตรงแล้วก็มีการสอบชิงทุนของคณะวิศวะเองก็อยู่ประมาณสิบห้าทุนน่าจะได้นะครับที่ที่จะให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่จะเข้ามาใหม่เอ่อก็จะมีการสอบสอบชิงทุนเหมือนกับสอบตรง
อืม ครับ
นะครับพร้อมๆกัน
แน่นอนครับที่สถาบันแห่งนี้นะฮะมีการการันตีเกี่ยวกับถ้าสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีงานทำแน่นอนอยากให้อาจารย์อธิบายจุดนี้ให้หน่อยฮะ
เอ่อ ครับผมเป็นจุดประสงค์เรามาตั้งแต่เริ่มต้นว่า
ครับ
เราเราต้องเด็กของเราจบไปต้องมีงานทำแน่ๆ
อืม
นะครับคนที่ต้องการทำงานเนี่ยมีงานทำแน่และเท่าที่ผ่านมาก็ทุกคนก็มีงานทำหมดครับผม
อืม สำหรับนี้นะขอบคุณอาจารย์มากเลยครับสวัสดีครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆครับได้ความรู้ได้ประโยชน์มากมายเลยนะฮะเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะครับอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคณะแห่งนี้นะฮะมีอะไรน่าสนใจและก็น่าทดลองกันบ้างเอาเป็นว่าได้เวลาแล้วฮะที่จะไปพบกับไกด์พาทัวร์ในคณะนี้ครับเดี๋ยวตามพี่เบลมาเลยฮะ โอ้โหเห็นรถแบบนี้นะฮะน่าจะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์แน่นอนเดี๋ยวเขาไปทำความรู้จักเขาหน่อยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับเดี๋ยวดับเครื่องนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ ผมนัดน้องคนหนึ่งนะฮะเขาอยู่คณะ วิศวกรรมศาสตร์แต่เขาบอกว่านัดเจอที่ชมรมเกียร์ที่นี่ใช่ป่ะชมรมเกียร์ป่ะฮะ
ใช่ครับผม
ที่นี่แหละ
ใช่ครับ
ชื่อน้องพิงกี้คนนี้หรือเปล่าน้องพิงกี้เปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่น้องพิงกี้คนไหนอ่ะ
คนนี้เลยครับ
อ้าวคนนี้เหรอสวัสดีครับโอ้โหตามตัวตั้งนาน มาถึงนี่แล้วนะฮะชมรมเกียร์ไม่ถามไม่ได้อันนี้คือรถอะไรฮะ
เออเป็นรถฟอร์มูล่าค่ะ แต่ว่าหนูเพิ่งเข้ามาชมรมก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคนแนะนำดีกว่า
งั้นต้องถามใครอ่ะ นี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อโอครับ
โอ้
วิศวกรรมยานยนต์ปีสามครับอ่านี่ก็คือรถ Student Formula ครับซึ่งเป็นรถของชมรมเกียร์
ครับผม อ่า
ครับทุกปีเนี่ยเราจะทำรถ Formula
อืม
ซึ่งเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์เพื่ออ่านำเข้าการแข่งขัน ที เอส เอ อี ในทุกๆปีครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับประเทศ
และเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นผลงานของใครฮะ
อ่ารถนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็น part ที่นักศึกษาและอาจารย์ช่วยกันออกแบบนะครับ
นักศึกษาร่วมกันผลิต
ครับผม
แล้วเอาไปแข่งขันด้วย
ครับ
แหม่สุดยอดจริงๆนะฮะ สวัสดีครับโอ้โหขออนุญาตนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือชื่อชมรมเลยฮะ
เป็นชมรมเกียร์เหมือนกันครับแต่เป็นในทีมอ่าไทนิจิอีโคโนครับ
ชมรมเกียร์เหมือนกัน อ๋ออีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้คือรถอะไรฮะ
เป็นรถอ่าตอนนี้เป็นรถอีโคโนครับ เป็นรถประหยัดพลังงานน้ำมันครับ
ครับ อ๋อ
ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงครับ
แล้วเราผลิตขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เพื่อลงการแข่งขันอ่ารายการ Honda Mirage Challenge ครับ
โอเคฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่คือส่วนหนึ่งของชมรมเกียร์
ครับผม
เป็นรถประหยัดน้ำมันผลงานของนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ
ครับ วิศวกรรมศาสตร์
โอ้โหว้าว
ค่ะนี่ก็คือห้องเรียนแคด
ครับ
แคม แคร์ นะคะที่เขากำลังเรียนกันอยู่ค่ะ
อืม โอ้โหกำลังเรียนกันอย่างขมักเขม้นเฮ้ยพี่สงสัยมากเลยแคบแคมแคร์นี่มันคืออะไรนะฮะ
ถ้าพี่อยากรู้ลึกรู้จริงนะคะต้องไปคุยกับอาจารย์เลยค่ะ
ครับ จริงเปล่า
จริง
สวัสดีครับโอ้โหถามอาจารย์นิดนึงนะฮะอาจารย์ขายประดับยนต์หรือเปล่าฮะ
ครับ ไม่ใช่ครับ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชา คือเราสอนวิชานี้คือในส่วนของ แคด นะครับแล้วก็แคม
ครับ
แคร์ สามารถที่จะดีไซน์แล้วก็ผลิตออกมาเป็นชิ้นงานอย่างนี้ได้
อ่า
ส่วนของ แคด นะครับ แคด ก็คือ Computer Aided Design ครับการดีไซน์ขึ้นรูป
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ แคร์ นะครับ เป็นการเอางานที่จะขึ้นรูปมาแล้วทำการ วิเคราะห์ Simulation นะครับ
อืม
จากนั้นเรา Simulation เสร็จปุ๊บ สรุปแล้วว่าเราต้องการแบบไหน เราสามารถ ทำ แคม นะครับ Machine ต่อได้
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็สามารถเข้าสู่กระบวนของอุตสาหกรรมครับในเรื่องของการผลิต
ครับ
auto part electric part แล้วก็ medical part เกี่ยวกับ
อืม
part การฉีดงานพลาสติกครับ
อ๋อ
แล้วก็การขึ้นรูปแม่พิมพ์ต่างๆครับ
นี่โอเคผมว่าน่าจะมีความรู้มากๆผมขออนุญาตไปนั่งเรียนกับพี่ๆน้องๆได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับผมขออนุญาตอาจารย์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมโอเค สวัสดีครับ
สถาบันแห่งนี้นะครับได้ยกอุปกรณ์การเรียนการสอนขนาดใหญ่เลยนะฮะมาให้นักศึกษาได้เรียนกันถึงแบบจริงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเราเน้นให้นักศึกษามีประสบการณ์จริงค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ให้นักศึกษาได้ฝึกฝนค่ะ
อ่า ครับผม อืมไอ้เจ้านี่ก็คือเครื่องฉีดพลาสติก
ใช่ค่ะก็เมื่อกี้ที่เราออกแบบในโปรแกรมใช่ไหมคะเป็นแก้วเราก็สามารถฉีดผ่านเครื่องนี้ได้ค่ะ
อ่า ครับ โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ นี่อาจารย์กำลังสอนอยู่เลยนะฮะอาจารย์กำลังสอนอะไรกับน้องๆอยู่ครับ
ครับ ตรงนี้ก็หลังจากที่เรา design part แล้วก็ทำการ simulation จากโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีการทำแม่พิมพ์ต่อ
อ่า ครับ
อันนี้เป็นแม่พิมพ์แก้วที่เราเห็นจากด้านบนนะครับ
อืม
เราก็มีการมาทำแม่พิมพ์จริงๆเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้จริงๆกับของจริงนะครับปฏิบัติจริง
อืม ครับผม
โดยที่นักศึกษาเนี่ยเวลาทำดีไซน์เสร็จแล้วปฏิบัติจริงเนี่ยสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ประกอบเป็นอาชีพได้
ครับ
ตั้งแต่นักศึกษายังเรียนไม่จบ สามารถที่จะไปรับจ็อบพิเศษเพิ่มได้ครับ
อืม
พี่เบลเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วฮะแต่พี่สงสัยนิดนึงฮะทำไมเราต้องมาเปลี่ยนรองเท้าให้มันยุ่งยากด้วยครับ
ก็ห้องต่อไปเนี่ยที่เราจะไปกันเนี่ยเขาเรียนกันอยู่เขาจะเป็นทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ใช่ไหมคะซึ่งของมหาวิทยาลัยเราก็มีนโยบายว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนค่ะ
อืม จริงป่ะ
จริงค่ะ
โอเค
ถ้าพี่เบลพร้อมแล้วไปกันเลยไหมคะ
พร้อมแล้วฮะไปเลยฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นห้องเรียนอีกห้องหนึ่งนะคะ
อันนี้คือห้องเรียนอะไรฮะ
เอ่อเป็นปฏิบัติการเครื่องจักรกลอัตโนมัติค่ะ
โอ
ก็คือ้เป็นเครื่องจักรที่ทำงานโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมค่ะ
ครับผมแล้วมันมีการเรียนการสอนอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันดีกว่านะคะ
โอเคได้เลยฮะไป โอ้โห โอ้สวัสดีครับอาจารย์คร
อาจารย์ค่ะ สวัสดีคั่ะ
บโอ้เชิญอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
โอ้ถามนิดนึงครับห้องนี้คือห้องอะไรฮะอาจารย์ครับ
ห้องนี้คือห้องเครื่องจักรกลอัตโนมัติ ห้องนี้เป็นการเรียนการสอนของสาขาวิศวกรรมการผลิตนะครับและวิศวกรรมอุตสาหการ
อ่า ครับ
นะห้องนี้ก็คือเป็นเครื่องจักรกลอัตโนมัติที่ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นั้นในการผลิต
มี
part ทั้งอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
แล้วก็เครื่องยานยนต์เนี่ย
อืม
ห้องนี้ก็จะช่วยได้ support ได้หมด ก็เครื่องแรกเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี Machine Center
ครับผม
เครื่องนี้ก็จะเป็นการทำพวก machine ทางชิ้นส่วนต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็เครื่องต่อไปนะคะพี่เบลอันนี้จะเป็นเครื่องเอ่อ
ครับ
wire cut ค่ะคือใช้เส้นลวดในการตัดเฉือน
อ่า
นี่ค่ะ ก็คือเป็นชิ้นงานที่ได้จากเครื่อง wire cut นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องปฏิบัติการอีกห้องหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
มีชื่อว่าห้องปฏิบัติการมาตรวัดวิทยาค่ะ
เฮ้ยอยากรู้แล้วอะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
โอเคฮะไปเลยครับ โอ้โหเครื่องไม้เครื่องมือเพียบเลยนะฮะครบครันจริงๆเลยนะฮะ
แต่หนูจะพาพี่เบลไปดูเครื่องใหญ่สุดเลยค่ะวันนี้
เครื่องใหญ่สุดเลยโอเคฮะไปกันเลย
ใช่ค่ะ อาจารย์คะสวัสดี
โอ้อาจารย์สวัสดีครับโอ้อาจารย์เชิญด้านกลางเลยฮะ
สวัสดีครับ ครับผม
โอ้อาจารย์ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาจารย์เทิดศักดิ์ครับ
อาจารย์เทิดศักดิ์อันนี้คือเครื่องอะไรฮะหน้าตาเป็นแบบดูยิ่งใหญ่เลย
ครับผม เครื่อง coordinate coordinate measurement machine ครับ เครื่องวัดแบบสามมิติห้องนี้เลยนะครับ โดยภาพรวมก็จะเป็นวัดขนาด
อืม ครับ
ก็คือจากห้อง ซี เอ็น ซี ด้านข้างนะครับ
อืม
เราทำมาแล้วแล้วเราตรวจสอบ
ครับ
ว่ามันตรงตามที่เราต้องการไหม ต้องใช้ความละเอียด
อืม
นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือวัดละเอียด แล้วก็จะต้องมีพื้นฐานการอ่านแบบมาก่อน
อืม
นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดูภายในบริเวณห้องหน่อยนะฮะขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะฮะน้องพิงกี้ได้พาทัวร์ภายในคณะที่แบบว่าได้ปฏิบัติงานจริงแล้วก็ได้เห็นเครื่องจักรมากมายเลยนะฮะในฐานะที่น้องพิงกี้นะครับพาพี่เบลเนี่ยทัวร์ไปนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่ชมรายการเราอยู่ครับ
ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจจะเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็อย่าลืมนึกถึงสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะเพราะจากน้องๆ
อืม
จะได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วน้องยังได้เรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มด้วยค่ะ ซึ่งสร้างโอกาสในการไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศ หรือว่าศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไปอีกค่ะ
เอาละครับน้องๆครับและครั้งหน้านั้นนะครับพี่เบลยังอยู่ที่นี่นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับแน่นอนว่าเรื่องราวของคณะนี้นะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าในช่วง OPEN HOUSE on Air สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเย้